สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่เอ่อน่าสนใจมาก แต่ก็แอบยากนิดนึงนะคะ คือการย้ายรังชันโรงที่เขาไปทำรังอยู่ในดินนะคะ
ครับ เป็นเรื่องที่ต้องระวังมากจริง ๆ ครับ คือชันโรงบางชนิดเนี่ยเขาปรับตัวไปสร้างรังในดิน เพราะมันเย็นกว่า แล้วก็ความชื้นมันค่อนข้างคงที่
อ๋อ ต่างจากบนต้นไม้ที่อากาศเปลี่ยนไปมาง่ายกว่า
ใช่ครับ แต่การปรับตัวแบบเนี้ยเอ่อมันก็ทำให้รังในดินเนี่ยโครงสร้างมันจะเปราะบางเป็นพิเศษเลย
หมายความว่าตอนย้ายก็จะเสี่ยงกว่ามากๆเลยสิคะ
ถูกต้องครับ ละเอียดอ่อนมาก อาจจะพังได้ง่าย ๆ เลย
งั้นการเตรียมตัวเตรียมอุปกรณ์นี่คงสำคัญสุดๆเลยนะคะ
ครับ
ต้องมีอะไรบ้างคะเนี่ย
แน่นอนครับ อันดับแรกเลยก็ต้องมีกล่องเลี้ยงชันโรงหรือรังเทียมนะครับ ควรจะเลือกแบบที่เปิดดูข้างในได้ง่าย ๆ หน่อย
ค่ะ แล้วก็เครื่องมือขุด
ครับ เครื่องมือขุดแต่ต้องเป็นแบบเล็กๆนะครับ เช่น ช้อนพรวน เกรียง หรืออาจจะเป็นช้อนเก่าๆก็ได้ คือสำคัญว่าต้องคุมมือง่ายๆ ไม่ทำให้ดินสะเทือนมากไป
อ๋อค่ะค่ะ
ถุงมือก็จำเป็นนะครับ กันโดนต่อยโดนกัด แล้วก็เอ่อสเปรย์น้ำหวานหรือน้ำเชื่อมจาง
อันนี้เอาไว้ทำอะไรคะ
ๆ เอาไว้ล่อชันโรงงานให้เข้ากล่องใหม่ หรือบางทีก็ช่วยให้มันสงบลงหน่อยตอนเรากำลังย้ายวุ่นๆนะครับ
อืม มีประโยชน์มากค่ะ
อ้อแล้วก็ผ้าหรือตะข่ายบางๆครับ เอาไว้คลุมกันชันโรงบินหนีไปหมด
ครบเลยนะคะ ฟังดูเหมือนเตรียมผ่าตัดเล็กๆเลยค่ะ ทีนี้พอจะเริ่มหาเริ่มขุดล่ะคะ จุดนี้ที่บอกว่าเสี่ยงสุดๆ ต้องเน้นอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ใช่ครับ จุดนี้แหละครับที่ต้องเอ่อใจเย็นมากๆ เริ่มจากสัง